ซึ่งสำหรับกระแสการกลับมาของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลได้กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ซึ่งได้ลุกขึ้นมาเปิดประเด็นร้อนเรื่องของการแต่งตั้งตำรวจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการกระทบต่อความเชื่อมั่นของสังคม ต่อองค์กรของสีกากี เกี่ยวกับการออกมาพูดเรื่องของบิ๊กเต่าในตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การระบายความไม่พอใจส่วนตัวเท่านั้น แต่มันยังเป็นการตั้งคำถาม ซึ่งต่อโครงสร้างและระบบการแต่งตั้ง ซึ่งอาจจะมีปัญหาในเชิงลึกเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้มีการส่งผลให้กระแสของสังคม เริ่มหันมาสนใจกรณีที่คล้ายคลึงกันในอดีตนี้ หนึ่งในนั้นก็คือคดีของบิ๊กโจ๊ก ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงถูกจับตามอง บิ๊กโจ๊กนั้นเคยถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่งสำคัญสำคัญ เคยถูกปลดออกจากราชการจนนำไปสู่การไล่ออกในที่สุด ซึ่งหลายๆคนนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่เป็นธรรม ซึ่งท่ามกลางข้อครหาเรื่องแรงกดดันจากทั้งอำนาจภายใน และปัจจัยทางการเมืองที่เกิดขึ้น เมื่อบิ๊กเต่านั้นได้เปิดโปงเรื่องของความไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการเชื่อมโยง บอกว่าบิ๊กโจ๊กนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากระบบที่ไม่โปร่งใสนี้สำหรับแรงกดดันจากสังคมและสื่อ ในยุคที่มีการเปิดเผยข้อมูลเป็นไปอย่างรวดเร็ว การพูดของบิ๊กเต่าในครั้งนี้ได้ทำให้สื่อและสังคมจับตามองอย่างใกล้ชิด ซึ่งหากข้อกล่าวหานี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีมูลจริง แรงสนับสนุนให้บิ๊กโจ๊กกลับมารับตำแหน่งนั้นก็จะยิ่งมีมากขึ้น และโอกาสกับอุปสรรคถึงแม้ว่าการกลับมาของบิ๊กโจ๊กนั้นจะยังคงมีอยู่ แต่เส้นทางนี้ยังคงต้องผ่านกระบวนการทบทวนคำสั่ง และแรงต้านจากบางฝ่าย ซึ่งสำหรับการกลับมาในครั้งนี้จึงอาจจะขึ้นอยู่กับทั้งแรงสนับสนุนทางด้านของสังคม และการตัดสินใจในเชิงการเมืองในระดับที่สูงขึ้น